มาพี่น้อง พาเก็บผัก ในรั้วบ้านเฮานี่แหละเนาะ อันนี้ผักหยัง ผักหวานบ้าน มีแต่ยอด โอ้ย ใบคาบนี่ก็แซ่บเด้อพี่น้อง มีแต่ยอดนะ เก็บไปเฮ็ดหยัง ไปเฮ็ดแกงอ่อมเนาะพี่น้อง หรือลวก หรืออิหยัง สารพัดก็ได้เนาะ ให้พี่น้องเอ้ย ฝนมา ทุกอย่างก็บ่อึดอยู่อึดกินเนาะ หลายโพด บ้านเฮา พุ้นน่ะ มีแต่ยอด เพราะว่าเพิ่นเป็นใบคาบ เฮาก็เอาได้หมดแล้วพี่น้อง อ่อนอัวรัวอยู่ เด็ดไปก่อนให้เพิ่นแตกเนาะ โอ้ย ใบหมู่นี่ก็ได้เด้นี่พี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ย มัน เด็ดอันให้เขาแตกเนาะพี่น้อง โอ้ย เบิ่ง ใบกำลัง ใบคาบนี่ก็ได้เด้นี่ อ่ะ ใบละ หลาย กำลังพอกิน ไปใส่อ่อมพี่น้อง แกงอ่อมหยังกะ สารพัดแล้วเนาะ นี่ ผักตำลึง ตำลึง เอาไปรวมๆ กันพี่น้อง แล้วผักมีแต่ เขาเรียกว่าคุณภาพล้วนๆ เนาะพี่น้อง ใบกะเพรานี่ก็สิเก็บอยู่ แต่ว่าเอาไว้ <laughs> เก็บทีหลัง เก็บผักหวานบ้าน ผักหวานป่าอยู่เดี๋ยวลงไปเก็บ แต่นี่เอาด้านบนนี้ก่อน เสียงรถไถพี่น้อง ชาวบ้านเนาะ เพิ่นกะเนาะ ฝนมา ยอดตำลึงก็อ้ว ถืกฝน อาจจะเป็นคลิปยาวหน่อยเด้อ สิบ่อยากตัดต่อเนาะ เอา ย่าง ข้อยสิพาเจ้าย่างบุกถ้ำ ข้อยเฮ็ดเป็นอันกั้นอยู่นี่เนาะ นี่ อันนี้จะเป็นผักหวานป่าปลูกไว้พี่น้อง โอ้ย เบี้ยผักหวานบ้านขึ้น จะไปปลูกอยู่เด้ อันนี้สิเก็บไปป่นๆ เนาะ คันบ่เก็บกะ โอ้โห มือ <laughs> โทษทีพี่น้อง นี่ เก็บไปป่นเนาะพี่น้อง โอ้ย โทษทีเด้อ อาจจะเอาป่นแน่นิดหน่อยนะ ผักหวาน อันนี้ปลูกไว้เนาะ ผักหวานป่า โอ้ย อันโทษที ข่อยย่างอ้อม คันบ่เด็ดกะย้านเพิ่นอันบ่แตกดีนะ โอ้ย พุ้นก็สูงโพดพี่น้อง ข่อยกองบ่ฮอด คันข่อยกองข่อยกะสิ อัน ไอ้นี่นะ เอา ลิเอาข้างล่างนี่ก็พอแล้วเนาะ ให้เพิ่นแตก พุ้นน่ะ เอาใบคาบพุ้นน่ะ เอาปล่อยเพิ่นขึ้นซะเนาะ เป็นผักหวานอันป่าอันนี้ น้อยๆ เดียวก็เอาเหอะ หลายอย่าง สิย่างไปเก็บทางพุ้นอีก โอ้ย บ่เก็บหยังไกลดอกพี่น้อง เขาอยู่นำบ้านก่อน อันนี้ผักไชยา ผักชูรสเนาะ ก็หลายอยู่ แต่ว่าสิบ่เก็บพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่ง อันนี้ก็กระชงกระชายเนาะ อันนั้นก็ป่าบอนสีอยู่พุ้น สิบ่ไปหม่องหั้นดอก สิไปหาเก็บยอดตำลึงทางนี้ก็ได้ ตูดนี่ก็มีหลายอยู่ ต้นทางพุ้นก็มี เบิ่งผักติ้วเด้อ ติ้ว ติ้ว แต่ว่าข่อยบ่กิน มันหลาย เป็นหยังข่อยบ่กิน กินอิ่มแล้ว พุ้น ผักติ้ว เต็ม ตำน้ำพริก ตำหยัง โอ้ย เพิ่นว่าแกงใส่ปงใส่ปลาเนาะ ก็ได้หมดนั่นล่ะพี่น้อง เบิ่ง พุ้น พุ้นน่ะ เต็มอันเนี้ย แต่เป็นหยังบ่เอา ข่อยก็กินอยู่เรื่อยๆ อยู่ล่ะพี่น้องเอ้ย ก็สิมาเก็บทางนี้ เก็บหยังก็เห็นยอดตำลึง ยอดตำนิมนี่แหละ ข่อยสิเก็บเอาซะนี่ ข่อยจะไปเฮ็ดหยัง เมนูหยังมื้อนี้ ข่อยว่าข่อยสิอยากกินแกงหน่อไม้เป็นอ่อมแหมพี่น้อง อ่อมแบบใด อ่อมใส่อัน แกงใส่ข้าวเบียร์แหม ใส่ผักหลายๆ แหม เป็นตาแซ่บ โอ้ย โอ้ย หลาย นี่ล่ะบ้านนอกเฮาพี่น้อง อุ้ย ลมมา เย็นวีวีเลย กำลังแตกยอดรัวๆ เอียๆ อยู่ โอ้ย ทุลักทุเลหน่อยเด้อพี่น้อง มือหนึ่งก็ถือกล้องเนาะ เบิ่งยอดดู มือหนึ่งก็เด็ด มือหนึ่งก็ถือกระตะกร้าเนี่ย โอ้ย ข่อยกะใบกงใบกาบ ผู้เดียวก็หลายเด้อนี่ โอ้ย เอาอันนี้ไปถึง อย่าตก อย่าตก ตั้งกระตา ไปถึงห่างกัน เอายอด หน้าฝนมาเนาะพี่น้องเอ้ย ผักนำฮั้วนำสวน แกงองแกงอ่อม โอ้ย พู้นน่ะ แป๊บเดียวก็ได้หลายแล้วเด้นี่ โอ้ย ยอดตำนิลข่อยอยู่หั่น แต่ข่อยสิบ่เอา มันก็สะอาดอยู่ เพราะว่าบ้านข่อยบ่มีหยัง แต่ว่ามันหลายแล้ว ข่อยสิพาย่าง พู้นน่ะ ข่อยสิไปเบิ่งอันนี้ว่า พริกลูกโดดก็มีเด้อ ถ้าสิเอาใส่ แต่ว่าบ่เอา ข่อยสิพาย่างไปเบิ่งกระเจียวมันขึ้นบ่ซั่นเด้ หลายมื้อแล้ว ว่าฮกๆ อยู่ แต่ว่าข่อยก็สิเอาเป็นอนุรักษ์ไว้เนาะ ต้นไม้ใบหญ้า เอ้า กระเจียวนี่บ่ได้ขึ้น เพราะว่าข่อยเก็บไปมื้อนั้น ก็มีอยู่ ก็ต้องเก็บเอาเนาะพี่น้อง เพิ่นกำลังสิแตก ปลูกไว้พี่น้อง ก็มีพอได้อยู่ได้กิน เพิ่นเริ่มขึ้นใบแล้ว ตอนนั้นเก็บกินอิ่มแล้วล่ะ แต่ว่าลงมาเบิ่ง ย้านดอกอันเพิ่นแก่เนาะ ย่าง เอา ได้ลงมาแล้ว ย่างเตลิดไปเบิ่งอันนี้ดู โซนนี้จะเป็นพืชผักสวนครัวเด้อ เห็นบ่ ฝนมาแป๊บเดียว ขึ้นเต็มใบยงใบหญ้า แต่ว่ามันเป็นผักเนาะ จักหน่อย กะเพรา แมงลัก ทุกอย่างขึ้นเต็มพืชอยู่นี่ แต่นี่ก็ปล่อยให้หญ้าเพิ่นขึ้นก่อน ข่า ข่าก็กำลังขึ้นหน่ออ่อนเต็ม อันนี้ก็ผักเม็ก อันนี้ใบชะพลู ใบเลิศบ้านเฮาเนาะพี่น้อง กำลังขึ้น พืชนี่แม่นหมดอะพุ้นน่ะ กำลังขึ้นเต็ม แต่ว่าสิบ่เก็บดอก สิย่างลงมานี่จะขาว อุ้ย ต้นบักสีดาต้นนั่น ใบกำลังแตกพุ้น มะเฟืองก็กำลังออกดอก แต่ว่านี่แล้ว ข่อยว่าแม่นเพิ่นตาย แต่ว่าเพิ่นก็แตกอันนี้มา ตอนแรกข่อยว่า โอ้ย เพิ่นตายแล้วมั้ง ว่าซั่น พอฝนมานี่ แตกยอดใหม่แล้วพี่น้อง ซื้ออันต้นเพิ่นมาเนาะ แต่ว่าให้ตายหลายต้นตายอยู่ ตายสามสี่ต้นอยู่ เหลืออยู่แค่สองต้น ซื้อมาอันวันนั้นเกือบ 10 ต้น เพิ่นอันนั่น เบิ่งนี่มาเกิดศพแล้งพี่น้อง แล้วเบิ่ง ดอกนี่ดกแกกสากเด้ แต่ว่าเกิดศพแล้งเนาะ จักสิได้กินบ่ได้กินกันซ้ำเนี่ย แต่อันนี้ดิ มะม่วงอันพันธุ์ที่หน่วยสีแหล่ๆ บ่ได้จักหน่วยเลยพี่น้อง อันนั้นหมด กล้วยเพิ่นก็ออกศพแล้งก็ปล่อยไป เด้ อันต้นมะม่วงข่อยตาย ปล่อยไปเนาะ เหลือต้นนี้กับต้นนั่นแหละ อันนั้นก็หลังสวนเพิ่นเฮ็ดไร่ของเพิ่นเนาะ แต่ว่าหน่อไม้ข่อย โอ้ย ข่อยปลูกเด้ กำลังขึ้น นี่เนาะ พามาอัปเดตเบิ่งนี่ ถืกฝน ปลูกไว้เด้นี่ ปลูกไว้หลายอยู่ อันพุ้นน่ะ ในอันก็มี ถ้ามันตกมาคักก็สิได้หาเห็ดแหละพี่น้อง เห็ดหยัง เห็ดโคลน แต่ว่าเห็ดดินเคยซื้อเชื้อมาหว่านบ่ หว่านคือกันค่ะ ก็แล้วแต่ธรรมชาติ หน่อไม้หมู่นี้ก็ปลูกเด้อค่ะนี่ บักนาวนี่ก็ปลูก เอามาปลูก ปลูกหมดทุกอย่างพี่น้อง ตอนแรกว่ามันสิตาย ต้นมะนาวตัวนี้บ่ตาย อันนี้ก็มะนาว แต่ต้นนี้ไปแล้วเรียบร้อย ไปแล้วไม่เหลือ แต่ตรงนี้ข่อยบ่ฉีดยาจักปีเด้ ข่อยสิปล่อยให้เป็นจั่งซี้พี่น้อง ธรรมชาติ เห็นบ่ ต้นไม้ใบหญ้าเนาะ ข่อยมักเลย นั่งลงสิบางเทื่อลมเอื้อยๆ ว้อยๆ มา โอ้ย บรรยากาศดีเลยพี่น้อง ข่อยก็เลยมัก แต่ว่าอันตามโคนอันต้นอันนี้ที่ข่อยปลูก ข่อยก็สิเฮ็ดให้เขาชุ่มฉ่ำเนาะ อาจจะเสียงดังเพราะว่าเพิ่นไถ ชาวบ้านเพิ่นเฮ็ดไร่ นี่ มอกมะลิ มอน หน้าแล้งข่อยก็ว่ามันเขาสิบ่รอด แต่เขารอด ข่อยได้กินอันเพิ่นทุกปีเด้อนี่ ถึงต้นน้อยแต่ว่าเพิ่นเป็นอันลูกเนาะ เป็นหน่วย มักเบอร์รี่หรือต้นมอนแหละ ได้กินเด้อนี่ นี่ผักเกษตรหน่อยเด้อพี่น้อง กระถิน กระถินในสวน อันนี้ก็เป็นอันหน่อไม้เพชรน้ำผึ้ง เอาขยายไว้เอาพันธุ์พี่น้อง นี่ เอาไว้เป็นต้นพันธุ์ บ่ได้ซื้อเพิ่นดอก ข่อยไป คือจั่งข่อยเว้าล่ะ เวลาข่อยไปบ้านหมู่พวก บ้านผู้ใดที่เพิ่นมี ก็เอานำเพิ่นมาเนาะ มาปลูกไว้ขยายเอาพันธุ์ อันนี้ก็คือกัน เอาแยกในสวนในฮั้วเจ้าของพี่น้อง โซนนี้ที่ปลูกลงใหม่นี่ ปีนี้ที่เข้าปีที่ 3 แต่ว่าถ้าเพิ่นออกอันหน่อออกหยังมาก็สิหักหย่อนเนาะ พุ้น อันนั้นก็กำลังขึ้น หวาย หวายนี่ก็อันตัดกินได้ แต่ว่าข่อยบ่ตัดเนาะ มันหลายอยู่ แต่ในมันเต็ม ข่อยคนผู้เดียว <laughs> เบิ่งฮก คือบ่ได้มีเวลามาถาง เฮ็ดที่อยู่อยู่ แต่ก็ปล่อยเนาะ ธรรมชาติ ปกติข่อยก็สิบ่ปล่อยให้ฮกปานนี้นะ ก็สิอันเตียนหมดแล้ว ข่อยมีเวลาเนาะ แต่ว่าฮ่มแก่นี่ โอ้ย เย็นเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยเฮ็ดเตียนๆ โล่งๆ อันนี้ข่อยปลูกคือกันนี่ เป็นปลูก แต่ว่าได้ผลผลิต ทุกปีนี่ โอ้ย ได้เต็มนี่ ข่อยก็ปลูกตั้งแต่ปีข่อยมาอยู่เนาะ ปลูกเองเด้เนี่ย บ่แม่นเพิ่นขึ้นเนาะ ปลูกอยู่นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ห้ากอใหญ่ๆ ปลูกแล้วได้กินทุกปีพี่น้อง อันด้านนี้ข้อยก็เลยทยอยทยอยขึ้นมาปลูก กล้วยนี่ก็มาซบแล้ง แต่ว่าบ่ตายดอก เพิ่นก็สิแทงขึ้นมาใหม่เนาะ เพราะว่าโดนฝน อันนี้ก็อันต้นขี้เหล็กเนาะ ยอดขี้เหล็กเนาะ ภาษาบ้านเฮา แต่ว่าบ่ได้มาอันสับย้ำไว้ให้เพิ่นขึ้นเนาะ ก็เลยเป็นจั่งซี้ กล้วยข้อยปลูกไว้ในอันเบิ่ง บัดนี้ข้อยบ่มีเวลา พุ้นน่ะ อันนั้นฝั่งของเพิ่น เพิ่นปลูกมัน เพิ่นเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่กันชาวบ้าน แต่ของข้อยก็นี่ล่ะ เด้ อันนี้ฮอยไก่ป่าเขี่ยเด้อพี่น้องเด้อนี่ บ่แม่นหยังเด้ ฮอยไก่ เพราะว่าเสียงเพิ่นกระตากกระตากอยู่ คนนั่นมากวนเพิ่น อันนี้ไก่ป่าเพิ่นอยู่นี่ล่ะ ฟักไข่อยู่นี่ แล้วคนน่ะมาเอาไป ข้อยไห้ว่าซั่น ข้อยเครียดหลาย เพิ่นไข่กองอะหยะนี่ แล้วเขารู้ เขามาเอาไป ข้อยละซูนว่าซั่น หมด พุ้นน่ะ พังอันนี้ก็มา โอ๊ย หน่อไม้ข้อยขึ้นไปเนาะ ข้อยสิมาเอาหน่อไม้ ปัดปัดปัด EP ต่อไปเด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ ข้อยลืมเบิ่ง อาปาด หน่อไม้ข้อยขึ้น สางหลางพี่น้อง ข้อยบ่คิดว่ามันจะขึ้นเร็วปานนี้ ข้อยปลูกไว้ ปาด อ้อมกออยู่ โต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  ปาด พี่น้อง ข้อยหัวก็ลงมาเบิ่ง พุ้นน่ะ อ้อมกออยู่พี่น้อง ข้อยสิมาเอาเด้นี่ ปืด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  ปาด เดี๋ยวเดี๋ยว ขอลงไลฟ์ตัวนี้ เอ้ย ขอลงอันคลิปนี้ เดี๋ยวข้อยขึ้นไปเอานั่นมาเฮ็ดตอนเอาหน่อไม้กันเนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบายจ้ะ